ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็กลับมากันอยู่อีกแล้วกับประเทศที่มีชื่อว่า Arizona Thailand นะครับผม อ่ะก็ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วผมได้ทำภารกิจ1ค้างไว้นะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาต่อเป็นภารกิจที่2กันเลยนะครับ ก็ภารกิจที่2ที่ผมจะทำก็คือนี่หาที่อยู่ น่าจะเข้าในอันนี้แล้ว นี่ครับแล้วก็ quest คือการหาบ้านนะครับผม ก็ตอนนี้ ก็เป็นได้รางวัล 200 AZ Coin นะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้แบบ เห็นบ้านและได้เล็งบ้านไว้แล้วที่ผมจะเอา ผมก็จะพาไปดูนะว่าผมได้เอาบ้านตรงไหน นะผมก็เดี๋ยวตัดไปตอนถึงบ้านเลยแล้วกันครับผม ก็นะครับผมบ้านที่ผมจะเอาก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะครับ ก็ทำไมผมถึงเลือกบ้านหลังนี้เพราะว่ามันมีโรงเก็บรถด้วยนะครับผม ก็ผมก็ต้องขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับผม เพราะช่วงนี้ก็แบบ เด็กแว้นหน้าบ้านเยอะนะครับก็ต้องขออภัยด้วย ก็ เนี่ยที่ผมจะเอาบ้านหลังนี้ก็เงินก็ได้อยู่นะครับว่า 1,750,000 ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ทั้งหมด1 ล้านนะครับ ก็ขาดประมาณ710,000ประมาณนี้ 710,000 ตีไปประมาณนี้ ก็ตอนนี้เท่าที่ผมค้นหามันให้ไปนี่ จุดนี้นะครับ ดูคร่าวๆจากแมปผมก็ว่าน่าจะเป็น จุดเกษตรกร ชาวนานั่นแหละครับ เดี๋ยว ไปเลยกันครับ เดี๋ยวตัดตอนไปถึงเหมือนเดิมครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับจุด อันนี้นะครับ จุดชาวนานะครับผม อุ้ย แมปแม่งไม่โหลด อ๋อไม่โหลดเดี๋ยว ก็จุดชาวนา หยุดหนังมาก็หาย นี่นะครับ ก็เป็นจุดชาวนานะครับโอ้มีคนอยู่ด้วย นะครับ แล้วก็เดินเข้ามาข้างในได้เลยนะครับผม สำหรับจุดชาวนาเนี่ยผมแนะนำนะครับสำหรับเป็นงานเด็กใหม่นะครับ เพราะว่าเป็นงานง่ายและไม่ต้องใช้เลเวลนะครับผม ก็หลังจากที่เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ครับเราก็เดินมาทางขวานะครับ เพื่อเป็นการ กด alternate เป็นการเริ่มทำงานครับ ซึ่งนะครับก็จะไล่ตั้งแต่แรกนะครับผมข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเกษตรกรของเรานะครับผมสามารถทับ F แล้วก็ฟาร์มนะครับ เพื่อเป็นการดูข้อมูลสถิติการฟาร์มของเรานะครับ ซึ่งแต่ละแต้มก็จะมีผลต่อการฟาร์มเรานะครับ ถ้าเรายิ่งแต้มเยอะเราก็จะยิ่งสะดวกสบายในการทำงานนี้ขึ้นนะครับผม ก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับผม ต่อมานะครับ อันที่2ก็จะเป็นเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับอันนี้จะเปลี่ยนไม่ได้นอกจากเราจะรับงานครับ ก็เรามาดู choice ที่3ครับนี่ choice นี้นะครับก็จะเป็น เกี่ยวกับการทำงานเป็นรับงานสำหรับเกษตรกรมือใหม่ ตอนนี้ผมก็ได้รับไปแล้วนะครับผม ก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมทำงานได้เลยครับผม นี่นะครับก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมทำงานได้เลย จากนั้นก็สามารถเดินออกได้เลยครับผม ก็เดินออกมาแล้วก็ไปตรงจุดสีแดงที่เขา mark ไว้ให้นะครับ ก็โดดข้ามรั้วนี้ได้เลยนะครับผม ก็ต้องขออภัยในเสียงรบกวนทุกชนิดด้วยนะครับ ผม ไม่สามารถที่จะห้ามมาได้จริงๆนะครับผม ก็ ผมจะพูดให้ดังให้กลบเสียงให้ได้มากที่สุดนะครับ ผมก็ถือหญ้ามาแล้วใช่ไหมครับ ก็ถือหญ้าแล้วก็ไปนี่นะครับ จุดสีแดงขึ้นใน minimap นะครับ ก็วิ่งไปครับ ใครจะวิ่งหรือเดินก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับผม ก็วิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ก็จุดสีแดงครับก็ปุ๊บ สำหรับการทำ1ครั้งก็จะได้ทักษะการฟาร์ม2นะครับผม ที่เห็นเป็น 16 อย่างนี้เพราะว่าผมไปทำมาล่วงหน้าแล้วนะครับ เพื่อจะได้ให้ทุกคนรู้จะได้แบบ การสอนไม่ตะกุตะกะนะครับผม ก็ทำได้เรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเราจะพอนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก็วิ่งหยิบฟางก่อน ทำไมมันไม่โหลด เน็ตมีปัญหานะนี่ ก็ไม่มี เดี๋ยวตัดภาพแป๊บนึงนะครับผม เมื่อกี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เมื่อกี้ทางเซิร์ฟเวอร์เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ จึงทำให้เซิร์ฟเวอร์นั้นดับนะครับผม ก็มาต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับผม ก็สำหรับคนที่ทำงาน เกษตรกรเสร็จแล้วหรือแบบ อยากพอแล้วหรือเริ่มเบื่อหรือแบบเริ่มไม่ว่างแล้วนะครับ
เราก็มาต่อกันเลยจากครั้งที่แล้วครับ ครั้งที่แล้วเราได้ทำการ เอาฟางไปไว้ที่โกดังนะครับผมถ้าเกิดแบบ ใครแบบอยากหยุดทำงานแล้วก็เดินเข้าบ้านที่สมัครงานเหมือนเดิมครับผม จากนั้นครับก็เปลี่ยนชุดได้เลยครับ นี่นะครับมันก็จะบอกว่าคุณทำงานเสร็จแล้ว หากคุณยังไม่ได้รับเงินเดือน คุณสามารถรับได้จากห้องถัดไป ห้องถัดไปก็คือห้องนี้นะครับผม นะครับ นี่เข้ามาจะมีรูปเงินนะครับ เราก็เดินใกล้ๆครับ แล้วก็ปุ่ม alternate ครับ นี่ครับ ก็จะได้รอบละ 50 บาทนะครับผม ผมก็ต้องขออภัยสำหรับที่ว่าลงคลิปช้าไปวัน2วันด้วยนะครับ พอดีทางเซิร์ฟเวอร์นั้นมีปัญหานะครับผม ก็นะครับสำหรับ EP นี้ผมก็จะหยุดไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ผมไม่รู้ว่า EP ต่อไปหรือ EP ไหนนะครับ จะได้บ้านนะครับ เพราะว่าขาดอีก 700,000 ถ้าผมทำงานแต่งานนี้ก็น่าจะแบบ ได้ช้ามาก ผมก็จะพยายามหางานใหม่ ที่ทำแล้วได้เงินเร็วๆนะครับผม ก็สำหรับ EP นี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ผมก็ขอ กล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่มารับชม